คงจะเคยได้ยินคนพูดว่าอวัยวะเพศเอียงซ้ายเอียงขวาหรือว่าเบซ้ายเบขวาอะไรแบบนั้นนะครับ การเอียงหรือว่าการเบี่ยงของอวัยวะเพศเนี่ยเป็นเรื่องปกติ แต่จะรู้ได้ไงว่าความผิดปกตินั้นเป็นโรคแล้วนะครับ เป็นการโค้งงอที่ผิดรูป หรือที่เขาเรียกว่าโรคเพโรนี โรคนี้นี่คือการโค้งงอจนผิดรูปเสียการทำงานของอวัยวะเพศไป ไม่สามารถสอดใส่หรือมีการร่วมเพศได้นะครับ เพโรนีเนี่ยมาด้วย complain แรกข้อกังวลแรกเลยก็คือไม่สามารถร่วมเพศได้ หรือว่าแข็งตัวแล้วก็มีการเจ็บที่อวัยวะเพศนะครับ ตามมาทำให้เกิดความเครียดความกังวล แล้วก็เสื่อมสมรรถภาพทางเพศไป บางครั้งเราจะคลำได้เป็นก้อนแข็งๆหรือว่าเป็นรำแข็งๆอยู่บนอวัยวะเพศนะครับ สันนิษฐานว่าเกิดจากการฉีกขาดของปลอกหรือเยื่อหุ้มอวัยวะเพศ แล้วก็เกิดการหายของแผล เป็นผังผืดแข็งๆนะครับ เมื่อแข็งตัวก็เลยยึดรั้งเสียความยืดหยุ่นทำให้เกิดการโค้งงอ ถ้าสังเกตได้แล้วว่ามันมีปัญหาตอนแข็งตัวเป็นแบบนี้นะครับ ควรรีบปรึกษาแพทย์ เพราะว่าในเบื้องต้นเนี่ยยังพอรักษาด้วยยาพอได้นะครับ แต่ถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้หรือเป็นมากเนี่ยมักจะลงเอยโดยการรักษาด้วยการผ่าตัดครับ